สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวย วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับงวดประจำวันที่ สิบ แนวทางหลุดไปนะครับผมก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบสาม แอดมินจะให้อยู่ที่ เจ็ด หนึ่ง และก็ ห้า สำหรับ เจ็ด จะมี เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ และก็ เจ็ด หก สำหรับ หนึ่ง นะครับผม หนึ่ง มี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก และก็ หนึ่ง แปด สำหรับ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม และก็ ห้า สี่ สำหรับในชุดกันนะครับผมจะเป็น เจ็ด แปด หนึ่ง สอง และก็ ห้า หก สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี เจ็ด เจ็ด สอง สอง และก็ สี่ สี่ สำหรับ สาม ตัวแอดมินจะจับในตารางนะครับผม แปด สี่ สาม สาม เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า สาม สองห้าหก และก็หนึ่งห้าเจ็ดนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด วิ่งรูด หนึ่ง กับ ห้า นะครับผม สำหรับ เจ็ด จะมี เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง สำหรับ หนึ่ง นะครับผมมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด ห้า จะมี ห้าสี่ ห้าสาม แล้วก็ ห้าหนึ่ง ชุดกันมี เจ็ดแปด นะครับผม หนึ่งสอง แล้วก็ ห้าหก ชอบก็ค่อยตามนะครับผมสำหรับชุดกัน สำหรับเบิ้ลนะครับผม เจ็ดเจ็ดสองสอง สามตัว แปดสี่สาม สามสี่เจ็ด สองหนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งห้าเจ็ด นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ